ก็สวัสดีนะคะ พี่น้องนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นาคก็เอา หวยลาวนะคะ หวยลาวมาลงให้พี่น้องได้ดูนะคะ แต่นาคก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่านาคลงหรือแล้วหรือยัง ก็สรุปแล้วก็คือเอามาลงเลย คือถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวพี่น้องจะหาก็คือจะไม่เห็น แต่นาคก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันลงไปแล้วหรือยัง ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวอัดลงแล้วก็ถ้านาคลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวข้อมูลมันก็จะปฏิเสธเองเนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่น้องก็มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหวยลาวนะคะ แล้วงวดก่อนนู้นนะคะ พี่น้องที่ว่าออกวันที่23นี่ก็เข้าไปที่80นะคะนี่ค่ะ ก็ไปที่หลัก8ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ วันเดี๋ยวพี่น้องเห็นนะคะ พอดีเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนาคปรับกล้องก่อน นี่ค่ะ น้องก็จะได้เห็น เนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ วันที่26ก็มีหลักเลขหลัก4หลัก5หลัก6นะคะ เดี๋ยวนาคจะเอาเลขในนี้แล้วก็วินในชุดของเขาให้เลยนะคะ พี่น้อง อีกสูตรหนึ่งมันก็เป็น3เป็น4เป็น5นะคะ สูตรนี้เป็น4เป็น5เป็น6นะคะ พี่น้องมันก็ชนกันอยู่ที่ หลัก4กับหลัก5นะคะ งวดนี้หวยลาวชนกันที่หลัก4กับหลัก5พี่น้องมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวนาคก็จะเอาชุดของเขาวินให้เลย ก็หลัก4แล้วก็หลัก5แล้วก็หลัก6นะคะ แล้วอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งก็มี3มี4มี5 3 4 5นะคะ ก็มีหลัก3หลัก4ก็วินไปแล้ว หลัก5ก็วินไปแล้ว สรุปแล้วก็คือประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดรวมนะคะ เป็นชุดรวมตัวเลขนะคะ เป็นชุดรวมตัวเลข นี่ค่ะ อันนี้ของวันที่26นะคะ อันนี้เป็นหวยลาวนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นหวยลาวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ของวันที่26นะคะ อันนี้ของวันที่26เนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ พี่น้อง นาคก็ฝากพี่น้องนะคะ พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นแรงใจนะคะ พี่น้องแชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะ แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้ เพราะว่าจริงๆแล้วนาคก็ตอนนี้จะทำไว้3สูตรเลยนะคะ พี่น้องก็จะมีหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทย เดี๋ยววันไหนว่างๆนาคจะมา สอนให้พี่น้องดูแนวทางของยี่กี่นะคะ ยี่กี่เนี่ยคือ15นาทีออกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง15นาทีออกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่แบบว่าไม่อยากรอคอยนะคะ ก็คือยี่กี่เนี่ยก็จะเป็นหวยที่แบบว่า15นาทีออกครั้ง15นาทีออกครั้ง นาคก็จะมาสอนบอกวิธีคิด บอกวิธีคำนวณแล้วก็บอกดูแนวทางนะคะ พี่น้องว่าแนวทางของยี่กี่เนี่ยมันดูแบบไหน เดี๋ยวนาคจะสอนลงประมาณสัก คลิป2คลิปเนี่ยค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคือสูตรนี้นาคก็ทำอยู่นะคะ แต่นาคไม่ได้เอาลงในช่อง แต่เดี๋ยวนาคจะสอนพี่น้องให้พี่น้องรู้จักคิดนะคะ หวยฮานอย หวยฮานอย หวยลาว หวยยี่กี่เนี่ย จะคิดแล้วก็คำนวณคล้ายๆกันนะคะ แล้วหวยยี่กี่ที่นาคจะสอนเร็วๆนี้ก็คือว่ามันก็เอามาใช้กับหวยฮานอยได้นะคะ พี่น้องก็ใช้เอามาใช้กับหวยฮานอยได้ ไม่ใช้กับหวยลาวได้ นาคลองหลายงวดอยู่ค่ะ ก็โอเคนะคะ ใช่ก็ถือว่าใช้ได้ เนี่ยค่ะ พี่น้องก็ดูเอานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้นาคก็คัดหลักออกมาให้แล้ว มีหลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 อีกสูตรนึงก็มีหลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 เพราะฉะนั้นก็คือเลขลาวหวยลาวงวดนี้นะคะ ก็มีชนหลัก 4 กับหลัก 5 นะคะ ก็มีชนหลัก 4 กับหลัก 5 นี่ค่ะ พี่น้องก็ดูเอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านก็ขอฝากพี่น้องนะคะ พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นแรงใจนะคะ พี่น้องแชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้นะคะ แชร์เพื่อนแชร์กลุ่มได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นหวยลาวออกวันที่ 26 เดือน 3 ปี 63สำหรับคลิปนี้นาคก็สวัสดีนะคะ